สิ้นสุดการรอคอย YG ประกาศวัน BLACKPINK คัมแบ็คพร้อมเวิลด์ทัวร์ เดบิวต์จะก้าวเข้าสู่ปีที่ หก แล้วสำหรับศิลปินสี่สาว BLACKPINK ที่สมาชิกประกอบไปด้วยเจนนี่ ลิซ่า โรเซ่ และจีซู ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าชื่อเสียงของพวกเธอโด่งดังไปไกลถึงระดับโลก มีแฟนๆ รักและสนับสนุนกันอย่างมากมาย ซึ่งเร็วๆนี้มีกระแสข่าวมาพักใหญ่แล้วว่าสาวๆ BLACKPINK กำลังเตรียมตัวคัมแบ็คเพลง ผลงานใหม่ในรอบปีครึ่ง ล่าสุด YG Entertainment ได้ยืนยันกับ Herald Pop ว่า BLACKPINK จะกลับมาในเดือนสิงหาคมนี้ ขณะที่ BLACKPINK อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายและแพลนที่จะถ่ายทำ เอ็ม วี ในเดือนกรกฎาคมนี้ ทั้งนี้ YG Entertainment ยังประกาศอีกว่า BLACKPINK จะไปเวิลด์ทัวร์ปลายปี งานนี้ BLINK ทั่วโลกเตรียมตัว เตรียมใจ และเตรียมเงินให้พร้อมกันเลยจ้า